บ้านเจ้าเอิญเอิญม่อง
อืม
บ้านข่อยเอิญดัง บ้านพี่น้องเอิญหยังเจ้า
ตะไคร้ ดักปลา
อัน อันที่เส้นอัน ใส่ป่าและน้ำไหมที่เป็นตะไคร้ใสๆอ่ะ บ้านแอลเอิญดังบ้านเจ้าเอิญ
มอง
เอาบ้านพี่น้องเอิญหยังแหน่คอมเมนต์มาแหน่จ้ะ
สวัสดีจ้า มื้อนี้จะพาพี่พาน้องมาเบิ่งผลงานการใส่ต้มกุ้งของพ่อใหญ่มนเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเอาไปใส่หกลังในห้วยพี่น้องใส่ไว้แต่เมื่อคืนนี่ล่ะผลงานที่ได้มาเทิงปลาซิวหางแดงเทิงกุ้งเบ้ยพี่น้องจ๋าสะออนแฮง เต็มอะยะนะคะ ใส่ว่าแม่นได้เกือบครึ่งถังสีพี่น้องกุ้งโตใสๆนะคะ กุ้งเต้นเอามาก้อยเนาะพี่นะอันนี้ด่างนี้เพิ่นสิถึกปลาซิวก็เลยแยกปลาซิวส่งหลายกว่าหมู่พี่น้องแยกใส่ อันหม้อไว้นี่ ปื้ยพี่น้องสะอ่อน สะอ่อนกุ้งเต้นพี่น้อง โตใสๆมากินก้อยกุ้งนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ๋า
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบพ้อกับเราสองคนครับผม
ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวมากจ้าพี่น้องจ๋าวันนี้ก้อยกุ้งนะคะ
มาแซ่บๆน้ำกัน
ใส่มา เพียงใดพี่น้องได้ลายบ่ เสี่ยวพี่น้องเบิ่งข้างหน้า <laughs> สะอ่อนแห้ง
ก้อยกุ้งกับ
อุ้ยได้จนว่าจะเครื่องทางอันสี
หมกปลาซิวพี่น้อง
กรอบหมู
มาเด้อมาเด้อ ก้อยกุ้งสดๆ
ปลาซิว ปลาซิวก็เลยหมกหมกลาย ครับ
อืมกินอยู่กับท้องห้อง
อืม
อ๋อ เข้ากันนะ ว่าใบมะกอก
ยังมั้ง
อืม
ก้อยกุ้งใบมะกอกวัน
พี่น้องที่กินข้าวแล้วหรือบ่ทันได้กินก็มาเด้อพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮา
อืม อ่อนๆหอมๆ
พี่น้องท่านใดสนใจครีมสลายฝ้าหน้ากระจ่างใสทักเข้ามาสอบถามทางเพจ Facebook แอ๋วชวนกินแซ่บนัวได้เด้อพี่น้อง ปัญหาด้านสิวฝ้ากระจุดด่างดำรอยดำรอยแดง บ่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องผิวกายเฮาก็มี
คนอายุหลายๆใช้ได้นะคะผู้ชายใช้ได้ เด็กแนะนำอายุสิบห้าปีขึ้นไปนะคะ น้ำอยู่ใช่ปะ
น้ำไม่เนี่ย
กินอยู่ใส่กินข้าวค่ำน้ำค่ำนะพี่น้อง
แซ่บตัวมีแห้ง อืม อืม ปลาซิวหางแดงพี่น้อง ตัวจะน้อยกว่าปลาซิวอ่าว ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยกับปลาซิวเขา
ปลาซิวยังไงสุด
ปลาซิวเขา
ดูคือจังปลาขาวนี่บ่
อืมตัวใหญ่ ถือบ้องสองเกือบสองเส้น
บ้านเจ้าเอิญเอิญม่อง
อืม
บ้านข่อยเอิญดัง บ้านพี่น้องเอิญหยังจ้ะ
ตะไคร้
อัน
ดักปลา
อันที่เส้นอัน ใส่ป่าและน้ำไหมที่เป็นตะไคร้ใสๆอ่ะ บ้านแอลเอิญดังบ้านเจ้าเอิญ
มอง
เอาบ้านพี่น้องเอิญหยังแหน่คอมเมนต์มาแหน่จ้ะ ที่แรกมาอยู่อุบล คือไปใจมองมาสั่นเอียงคือมอง เอียงคือมองบ่รู้จัก
บ้านนี่คือเฮือนเด้อ อยู่เฮือน อยู่เฮือนผมเอ่ยมอง
ทางอุบล
อืม
ทางบ้านโนนแดง
เนี่ยผู้เอิ้นคือกัน
อยู่พุ่นพอว่าไปใส่ดังกันนะ
อืม บางคนเอิ้นด่างเอิ้นตะไคร้ ว่าเอิ้นไป อันไหนจวดปะ ใบมะกอกพอดีเลยบ่บ่ฝาด เปรี้ยว
อืม แซ่บ
คนห้าวจะพักยังเป็นพักยังเจ้
ผักหลายแห้ง
ฝนก็เริ่มมาแน่แล้วพี่น้อง ทั้งบ้านบ้านเขาไปเนาะ บ้านเขาทาพ้นไป <laughs> จนกลางเดือนพฤษภาเนาะโอ้ยคักเนี่ยผู้เทื่อน้ำเต็มให้หน้าล่ะพฤษภา
ปีที่แล้วยังพอมีฝนกว่านี้เนาะ
อืม แรงคักเนาะพี่น้อง เป็นตาได้กินข้าวบ่ล่ะปีนี้
อืม แซ่บก้อยก็แซ่บรสชาติพอดี ฝีมือพ่อบ้านคือเก่า อืม
หมกปลาก็แซ่บ แซ่บหรือหิวฮะ ต้องหิวต้องแซ่บเนี่ย
แบบ กินตอนหิวๆมันยังแซ่บ
ใบกอกนี่น้อง ใบสาหร่ายเริ่มสิแก่แน่ยังแซ่บ ใบบักกอก อันนี้อ่อน ตัวนะ
อ่อนโพดมันจะฝาด
อืม อืม พอตำดีแล้วหนวดปักปาก <laughs>
ควักขนาด แบกกระสิเบิด ข้อน้ำนะ เบิดมาจัดนี่จบไปเลย
อืม
ชีวิตนี่ เหลือขีดเดียว
อืม ลาพี่ลาน้องกันเจ้า แบตสิเบิดพี่น้องเอ้ยลืมสาด อืม
ลืมซาเดอขีดเดียวพี่น้องคันตัดมากก็คือบวันทึกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวไปกินล้างกล่องอีกเส้นหนึ่ง
เดี๋ยว อืม เป็นลัง
ฝากพี่ฝากน้องนะจ๊ะคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังแรงใจคอมเมนต์ที่ชมกันได้เน้องพี่น้องจ้าให้อยากให้ปรับปรุงพัฒนาตรงใดสำหรับมื้อนี้เฮาสองคน
สิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ